นะไปเก็บว่าว อยู่กลางป่าเขาเลย โอ้เปียกหมด อืม นี่ว่าฮะ สวัสดีครับพี่น้อง ลมดีครับ ถ้าพี่น้องมาปล่อยว่าวจุฬาหน่อยนะครับห้าสิบเส้นครับ ติดสนูห้าสิบเส้นคือกัน มามาเบิ่งพี่น้องนะครับ เพิ่นกับบ่ได้เกี่ยวเขาดอกพี่น้องนะครับบ่กล้าเอาว่าวใหญ่มาเล่นนะ ลมดีแห้งพุ่นนะเอ้ย มามาชมมาสิลั่นทุ่งบ่นะครับ นี่น้อยจิ้วๆนี่ มาครับมาชมกันเลย พี่น้องยันเชือกไปแล้วนะครับ เดี๋ยวมาปล่อยกันเลย สิเป็นยังไง พูดเชือกยาวๆไปทางพุ่นนับ พี่น้องมาชมกันครับสิขึ้นบ่ สามสองโอ้ลมแห้งไป ไปแล้ว นี่นะครับ โอ้ขึ้นดีแฮะ สนุกกันลั่นทุ่งนะครับ พี่น้องเชือกครับ ผูกใส่งาใหม่ไว้ นี่ว่าวฮะ ขึ้นสั้นแฮะ เล่นไปทั่วทิศ นี่นะครับ ซื้อหัวเลย โอ้พอได้ฟังอยู่พี่น้อง ขึ้นเที่ยงดีนะ สนูก็ดังดี แต่ก็ดังบ่แห้งปานใดเนาะสนูน้อยพี่น้องห้าสิบเซนนะครับผม ว่าวจุฬาห้าสิบเซน โอ้ยล่ะ ลั่นทุ่งคือกันพี่น้อง เบาๆ ล่มดีครับ เป็นล่มฝนครับ โอ้ขึ้นดีฮะ พี่น้องว่าเขานะ สนูกับลั่นทุ่งอยู่นะครับห้าสิบเซน โอ้ลมดี เดี๋ยวสีล่องย้อนเชือกไปอีกจังหน่อยนะครับ โอ้ จอนบักยางยาวเลย พี่น้องว่าฮะ ขึ้นสั้นนะครับผม ย้อนตอนนี้ประมาณสองร้อยเมตร ขึ้นสูงแฮง พี่น้องมาผูกทางไหม เออสนูขาด โอ้สนูขาด สนูขาดสนูขาดพี่น้อง เอียงแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเอาลงไหมนะครับ ลงแล้วลงแล้ว โอ้พี่น้องสนูขาดนะครับผม ดี สายสนูล่นอยู่นี่ใกล้ๆนี่นะครับนะไปเก็บวาว อยู่กลางป่าเขาเลย โอ้เปียกหมด อืม นี่ว่าฮะ ลงกลางป่าเขานะครับผม ขออนุญาตเก็บก่อนพี่น้อง นี่ โอ้เปียกเบิดละ โอ้ยกำลังขึ้นดี ไป คลิปนี้น่าจะเอาไว้แค่นี้ก่อนครับ เออเอออุ้ย อุ้ย